ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเพื่อนๆครับ ผมหาข้อมูลแล้วเนี่ยค่อนข้างยากทีเดียวนะครับสำหรับ Reebok Floatride Energy หก ในมือผมนี่นะครับ แต่ก็จะพยายามเล่าให้เพื่อนๆฟังกันละกันว่าคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม มาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับคู่นี้ Reebok Floatride Energy หก ครับ รุ่นที่ หก ของตระกูล Floatride Energy ครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมได้มีโอกาสทดสอบ Floatride Energy มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ หนึ่ง รุ่นที่สองนะรุ่นที่สี่ เออมันก็จะข้ามๆแบบนี้แหละ รุ่นที่ ห้า ไม่ได้ลอง มาได้มีโอกาสลองอีกทีก็คือรุ่นที่ หก ต้องขอบคุณทาง Reebok Thailand นะครับ ในกลุ่มของ ซี อาร์ ซี Sport นะฮะที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้ทดสอบนะครับ เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันหน่อยนะครับสำหรับ Reebok Floatride Energy หก นะครับก็เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่มีราคาไม่แพงมากนักนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หมุนตัวดูหนึ่งรอบหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นะ เป็นแบบ clean clean นะฮะสีขาวนะครับ แล้วก็มีลวดลายดีไซน์ตัดด้วยสีเขียวมิ้นท์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Reebok นะที่คลาสสิกเลย เป็นขีดนะคลาสสิกแบบนี้นะครับ Reebok โอเค สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือราคาของรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยใช้เป็น Floatride Energy นะครับ ขึ้นรูปมาจาก ที พี ยู เนี่ยนะฮะ ก็มี feeling ของความนุ่มสบายนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Floatride Energy หก ไม่แน่ใจว่าในรุ่น ห้า มีไหมนะครับ นั่นก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะมีโครง แข็งๆอยู่นะครับ นี่ บริเวณ ฝ่าเท้า outsole เนี่ย ตรงนี้จะมีโครงพลาสติกแข็งอยู่นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นการเติมความมั่นคงให้กับรองเท้าแน่นอน แต่ไม่ไม่ได้บอกว่ามันคืออะไร นี่จริงๆมองเข้าไปข้างในนะเพื่อนๆนะ ผมเห็นเป็นลักษณะเหมือน เนี่ยมันเป็นเงาเงาอ่ะ มันน่าจะมี แผ่นอะไรสักอย่างอยู่ในนี้แหละ นะครับ โอเค นะ upper upper เป็นอะไร upper เป็น mesh นะสองชั้นดูแล้วก็ ไม่ได้บางมากนะครับ ไม่ได้บางมากเลยนะ ดูค่อนข้างหนาเลยแหละ ครับ โอเค มีอะไรอีกบ้างเอ่ย outsole outsole มาเต็มนะ เพราะว่าเป็น daily trainer นะ เพราะนั้นต้องมี ในทุกตำแหน่งวางให้ครบนะครับ แล้วก็มีความหนาด้วยนะดูจากตรงนี้นี่หนามาก เพราะว่าเราต้องใส่คู่นี้เนี่ยทุกวันนะครับ ดีไซน์ ตรงส้นเท้านะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นเอ็นร้อยหวายก็จะจะงอยออกแบบนี้นะครับ แล้วก็มี heel counter ที่แข็งแรงนะ แข็งจริงๆ เน้นเรื่องความมั่นคงทำให้เวลาที่เราวิ่งเนี่ย ข้อเท้าเราก็จะถูกล็อกโดย heel counter นะครับ ล็อกเอาไว้ โอเค มีอะไรอีกบ้าง ลิ้นรองเท้าก็ไม่ได้บุ ลิ้นรองเท้าบุนุ่มพอประมาณ ไม่ได้บุหนานุ่มมากนักนะครับ Insole ถอดได้ไหม insole ถอดได้ insole ถอดได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Floatride Energy หก นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังรีวิวภาคสนามกันว่าผมใส่คู่นี้ลงไปวิ่งแล้วจริงๆเนี่ย มันให้ความรู้สึกแบบไหนกันบ้างครับผมเชิญครับ ได้ทดสอบแล้วนะครับสำหรับ Floatride Energy หก นะครับรุ่นที่ หก ของตระกูล Floatride ครับ การสวมใส่นะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยเท่าที่ผม สัมผัสได้คือมันค่อนข้างจะเรียวเรียวกว่ารองเท้ารุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆนะครับผมใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส คู่นี้นะครับอุ้งเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะดันด้านข้างนิดหนึ่งถามว่ายืนได้เต็มๆยืนได้เต็มๆแต่มันจะมีความรู้สึกว่าตรงอุ้งเท้าจะถูกดันเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับยืนได้เต็มแต่โดนดันอุ้งเท้านิดหนึ่งส่วนหน้าเท้าเนี่ยนะครับผมเท้าปกติขยับนิ้วเท้าได้แต่มันรู้สึกกระชับแน่น กว่ารุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆนะครับคู่นี้ค่อนข้างเรียวนะทรงเท้าเนี่ยเป็นแบบเรียวขึ้นมาหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่มีเท้าหน้ากว้างนะครับเท้าหน้ากว้างอยากให้ลองเผื่อไซส์ไปเลยนะตอนที่ไปทดสอบที่ร้านไปลองที่ร้านเนี่ยก็ลองเผื่อไปสักครึ่งไซส์ไปก่อนนะครับคิดว่าน่าจะดีส่วนใครที่เท้าไม่ได้กว้างนะครับก็อาจจะลองใส่ตรงไซส์ก่อนก็ได้แต่ถ้าอยากใส่สบายนะผมคิดว่าถ้าเผื่อสักนิดนึงน่าจะดีกว่าแต่ตอนวิ่งไม่มีปัญหาแต่ตอนวิ่งเนี่ยผมใส่คู่นี้วิ่งเนี่ยยังได้อยู่ไม่มีปัญหานะครับบริเวณนิ้วเท้าเนี่ยก็ไม่ชนนะครับก็วิ่งได้ยาวตลอดทางแบบสบายๆเลย คู่นี้เป็น Daily Trainer นะครับใส่ซ้อมทุกวันทุกโอกาสเนี่ย feeling ของโฟมนะครับมันเลยออกมา feel ที่แบบ firm firm หน่อยนึงนะครับแล้วก็ไม่ได้นุ่มจนยวบมันไม่ได้นุ่มจนยวบนะมันมีความนุ่มนิดนึงแต่มันจะเป็นแนวแบบแน่นๆโฟมมันจะแน่นๆหน่อยนะแล้วก็มีความนุ่มนิดนึงนุ่มบางๆอย่างเงี้ยครับสิ่งที่สัมผัสได้ชัดก็คือเรื่องของความมั่นคงแหละนะที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังไปมันมีมันมีแผ่น plate อยู่ข้างในแล้วก็มีแกนพลาสติกแข็งๆตรงกลางด้วยตรงนั้นน่าจะช่วยเรื่องของความมั่นคงให้กับตัวรองเท้านะครับแล้วก็ผู้ที่ใส่วิ่งด้วยนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งได้อย่างมั่นคงมั่นใจก้าวเท้าได้แบบไม่ต้องกังวลว่ามันจะดิ้นไปดิ้นมายังไงนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ แล้วคู่นี้นะครับ Floatride Energy หก เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ นักวิ่งหน้าใหม่นะครับผมอยากแนะนำคู่นี้ราคาไม่แพงนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ Feeling ของโฟมเนี่ยก็จะเป็นแบบแน่นนำนุ่มตามนะครับไม่ได้นุ่มจนเกินไปนักยังมีความมั่นคงอยู่รองเท้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นวิ่งเนี่ยผมอยากให้โฟกัสที่ความมั่นคงเข้าไปนิดนึงเพราะว่ากล้ามเนื้อเรายังไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะครับเวลาที่ใส่รองเท้านุ่มๆจนเกินไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันใช้งานเยอะนะครับอยากให้ลองหารองเท้าที่มัน firm หน่อยนะที่มันมีความแน่นนะเวลาที่เราวิ่งเนี่ยมันจะมีความมั่นคงเข้าไปเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไงก็ชอบนุ่มๆนะก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับ Floatride Energy หก และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้คอมเมนต์บอกกันมานะครับ กลับมาที่สตูดิโอครับผมข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Reebok Floatride Energy หก นะคะรุ่นที่ หก ของตระกูล Floatride จาก Reebok ครับ ปลายเท้าสูง สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ และส้นเท้าสูง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร drop อยู่ที่ แปด ครับ ซึ่งจะเท่ากับของรุ่นที่ ห้า นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ปีที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆที่สนใจรองเท้าคู่นี้นะครับ Reebok Floatride Energy หก นะ สามารถแวะเข้าไปดูได้ที่ Reebok Store นะครับ หรือว่าจะเป็นที่ Super Sport ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ หรือในเว็บไซต์ supersport dot co dot th นะครับ ราคาขายคู่นี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับคู่นี้เนี่ย ผมถือว่ามันเป็นรองเท้าที่ประหยัดลงมาในตระกูล Daily Trainer ทั้งหมดที่แต่ละแบรนด์วางขายนี่นะครับ Reebok Floatride Energy หก เนี่ย ถือว่าทำราคาได้ดีที่สุดแล้ว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพราะแบรนด์อื่นเขาจะผลักขึ้น สี่พัน ปลายถึง ห้าพัน ต้นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสอยากจะทดสอบดูว่า เอ๊ะ มันน่าสนใจยังไง มัน feeling มันเป็นยังไง ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วนะครับ ก็ลองดู ลองเข้าไปดูที่ Super Sport ก็ได้ ไปขอทดสอบ ไปขอทดลองใส่นะครับ แล้วลองเปรียบเทียบกันเลย ว่าใส่คู่นี้กับแบรนด์อื่นแล้วเนี่ย Daily Trainer เหมือนกันนะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังกันด้วยนะ อยากรู้นะครับผม โอเค และสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปก่อนสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ Reebok Floatride Energy หก ครับผม